ไอตัวเดิมนี่หว่า
เห็นไหมเอ็มต้องใช้ต้องใช้มาใช้มา
ไม่ดูเลเวลเลยห้าวเนี่ยโดดทุกคนโดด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 
ตกใจ <laughs> ตกใจ ใช่
ไอ้ตอบ
ชื่อพี่มันดีอยู่แล้ว
ดี ดีดีนะไม่ไอ้ผ่าไฟแดง
มันไม่ดีเลยอะ
วันนี้ทุกคนครับวันนี้คนวอร์ดซีรีส์เล่นโจ๊กเกอร์ก็เราจะเชิญราชาโจ๊กเกอร์มาครับผมก็บุคคลที่สองซ้ายมือชื่อเท่ๆนั่นก็คือ
เออว่ะ
Icebarber นั่นเองนะครับ
<laughs>
ชื่อนี้ในคลิปนั้นอาจจะเห็นว่าผมแกล้งแต่ว่าจริงๆพี่ไอซ์เขา request มาว่าถ้ามึงแกล้งกูตั้งชื่อนี้นะกูชอบ
เฮ้ยแยกคำพูดเกินไป
ใช่ไหมเอ็มใช่ไหมเอ็ม
จริงพี่
มาทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าโจ๊กเกอร์ในโหมด Clone Wars จะเป็นยังไงหลังจากมีการ buff ตัวละครใน patch นี้นะครับโจ๊กเกอร์ยิงได้ห้าดอกก็โคตรโกงคออย่างเดียวอย่าอย่าโจ๊กเจอโจ๊กแค่นี้พอ
เราจะมีโอกาสเจอได้ขนาดนั้นเหรอวะ
น่าอยู่นะพี่เพราะว่าเพราะว่าคนก็น่าจะคิดเหมือนเราว่าแม่งตัวแม่งยิงได้ห้านัดห้าตัวก็
จบเลยเนี่ย
ยี่สิบห้านัดอะพุ่ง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 
เฮ้ย <laughs> ขึ้นโลโก้โลเกตด้วย
มาแล้วใส่รูปโจ๊กเกอร์ด้วยกูว่าโจ๊กเกอร์ชัวร์เลย
<laughs> ชิบหายแล้ว
คิดมา
ก๊อตอย่าเจอโจ๊ก
ขอให้เจอ
ไม่เอา
เอาโจ๊ก
ไม่เอา
เอาโจ๊ก
โอ้โหไอตัวนี้สบายเลยไอตัวที่แพ้ตัวประชิดอย่างเงี้ยได้ได้ได้ไล่จิ้มกันมันอยู่แต่ว่าพอมันเริ่มมีของเราก็ลำบากอยู่
เฮ้ย
มัน
สูสีสูสี
มันเจอชื่อพี่ไอซ์ไปมันต้องหวั่นเหรอพี่
ร้อย
เออ
เฮ้ยอีกกี้
เจอเจอเจอชื่อพี่ไอ้ผมไปมันต้องมีหวานบ้างแหละอีกี้เนี่ย
ตัวฟรีนี่หว่าตัวนี้อย่าไปกลัวตัวฟรีตัวฟรี
<laughs> ตัวฟรี
พี่
ตัวฟรีตัวฟรีอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวไป
บาพี่ไอ้ไปล่างกับผมนี่ทุกคนด้านล่างของโจ๊กเกอร์มี stack ห้าอันนะครับถ้ามันหลอดไอ้นี่มันเต็มเราก็ยิงได้ห้าเม็ดนะมาเอ้ยมาอีกหนึ่งว่ะพี่อยู่ๆมันก็ขึ้นเอง
เดินไปไงพี่ เดินเอาเรื่อย
เออเดินเก็บก่อนพี่เอาตรงกลางแม่งสามแต่เราไม่เป็นไรพี่เราไล่จิ้มเลยเดี๋ยวพี่ไอ้เราเราจิ้มกลางเลยเอ้ยจิ้มจิ้มป้อมนี้เลยกดสองแล้วจิ้มเลยเออมันต้องมันต้องห่วงป้อมอะ ถ้ามันไม่ห่วงก็แตกอะเอาดิโจ๊กจิ้มจิ้ม จิ้ม
มันมาว่ะน้องชายถอยเปล่า
ยังพี่มันตัวขี้ร้ายตัวเนี้ย
ๆกลางสี่ตัวครับเอาไปดิ
แพ้ไปสมทบกลางเลยดีกว่าไปกด skill สองวิ่งเลยไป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 กำลังมากำลังมากำลังมา เบี้ยแตกอะครับ
ปังโอ้ยไม่ตาย
จิ้ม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 
สวย
มาดิ
จิ้ม
มาดิ
จิ้มเราก็เจ็บไปเนี่ยดูดิโอ้โ
เจ็บแล้วนะโอ้
โอ้โ
ย
ห
ห
เออกูรอดกูกล้าแล้วนะ
ถอยถอยพี่ ulti มันไกลมาก ulti มันไกลมากพี่วิ่งไปอีกตัวนี้ ulti มันไกลมากอุ้ยถ้ามันอยู่กันเป็นหมู่เราโคตรแบบเสียเปรียบเลยนะ
เอาอยู่นะกูโจ๊กเกอร์อันดับหนึ่งของสงขลานะเว้ยเฮ้ยนี่ไงนกไม่โดนด้วยเห็นปะ
เฮ้ยตรงกลางมันเข้ามาดันกันเยอะมากเลยอ่ะมาลุมมามาเพิ่มมาชาลามาหน่อยเอ็มมาหน่อย เบี้ยแตก
สวย
มันทำไม่ได้
เอ็มเอ็มเอ็มเล่นมันดิเอ็ม
มาแล้วพี่
เอ็มยิงยิงมันยิงมันให้พูนเอ็ม
ยิง ยิง
ยิงมันให้พูนเอ็ม <laughs> เอาบวนเอาบวนผมบอกเลยจิ้มอย่างมันนี่ถ้า late game โจ๊กมีของนะโกงกว่านี้อีก
ทิ้งเลน
พี่ไอชอบเย็ดตามผมมาครับ
จัดไปครับน้องชาย
รอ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 พี่ต้องรอดักเย็ดมัน
ต้องมานั่ง ต้องมานั่งดักยังไง
มาแล้ว
เฮ้ย หนึ่งคิวไปก่อนละกัน
เสร็จ ยิงยิงระดมยิงระดมยิง
ยิงยิง
เอ้ย
ยิง
สองคิวไปก่อนละกัน
ยิง ยิงระดมยิง
เอาว่ะ กูกลับมาแล้วน้องชาย สองคิวแล้ว
เอาพี่ได้คิวกับเขาด้วยอะ
เออ กูได้คิว สองคิวเนี่ย ไม่รู้กูลาดใครมาเมื่อกี้ ไฟมาเยอะ
เดี๋ยวโดดพร้อมกันเลยนะ
พี่ยอมรู้ดีว่าจุดไหนจังหวะลาด
นี่นี่โดดโดด
ได้
โดดยิง
ได้
ไส้แตกอะบอกเลยนี่ขนาดดักสองทวนถ้าดักสี่คือไม่ต้องเดินนะตรงกลางพร้อมไหมถ้าพร้อมแล้วแล้วก็
นะ
ได้พี่
เอาเลย เออเออเออยิงยิง
เออ
ตายเรียบไม่มีเหลือครับป่วงมันแมลงสาบเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
เออเออพี่ไอพี่ไอช่วยผมด้วยพี่
ครับ มี มี มีกันให้ มีกันให้
อ่า
ไป เอ็ม เหี้ย
แตกแตกตายวัดอะตายวัดอะ
สุดจัดว่ะเอ็ม
เอ็มเอ็มมานี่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 
ใจเย็นน้องชายใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งเลือดร้อน
พี่ไอ้มานี่พี่ไอ้ โดด
โดดเฮ้ย
โดด เออเออ
เฮ้ย
มานี่มานี่เอ็มตามมานี่
เดี๋ยว
พี่ไอ้ตามมานี่สามคนเรามาดักตัวนี้กันดีกว่ามาเร็ว
มันรู้แล้วย่า
เดี๋ยวผมรับบทเป็นแบบว่าคนใกล้ตายเองพี่
เฮ้เอ็มกับกูเดินกันไม่เต็มเลย
อ๋อผมใกล้ตายมันไล่ผมพี
เอาพี่เอาเอา
เฮ้ย
่
เออ ไปเลยกู
ไอ้อติก็ว่าวอ่ะน่าสงสารแล้วอีกี้ ไฟแล้วอีกี้โดนไล่จิ้มพุงอีกี้โดนไล่จิ้มพุงตายไปหนึ่ง อี เอ ดูกันครับว่าตอนนี้ score kill ของทีมเราเป็นยังไงกันบ้าง เอ็ม สอง kill sup สิบจาหนึ่งศูนย์สองอุ้ยนี่สายแทงดีกว่าออกของหนาเลยกระโดด
โอ้ยโอ้ย
ยิงแตกแตกอีกแตกอ
เอ้ยี
ก มันกำลังไล่ผมกำลังไล่ผมมันกำลังไล่ผมแตกแตก
เดี๋ยวน้องชายเดี๋ยวพี่เล่าผมมาให้น้องชาย
เอาไป
ฝั่งตรงข้ามก่อนยอมแล้วอะ
<coughs> อะไรวะ
จบเกมเร็วเกินขออีกตาละกัน
ไปไงล่ะ
ตาสองครับหวังว่าจะเจอตัวที่แบบตึงๆใช่ไหมพี่อยากเจอแบบตัวตึงๆเนาะ
เออตึงจริงอะ
อ้าว
โอ้โห ตาย
อ้าว
พี่ว่ายังไง
ตัวเหม็นด้วย skill สองไม่ได้ช่วยอะไรเลยเอาเป็นว่าเราก็
ตาย
อาร์ ไอ พี รัวๆพี่ตานี้
เฮ้ย แต่เรามีฝีมืออยู่นะ
ง่ายๆนะวิธีการแก้ทางมันคือเล่นให้โหดกว่ามันเอาตัวซ้ายแม่งไหมนี่ๆๆๆ
โอ้ยยังไงตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ย โดน
เอาทางนี้เอาทางนี้
โดน
โอ้ยฟิกเกอร์ ผมมีฮิวผมมีฮิว
โดน
เจ็บเจ็บ
เจ็บ
เออ
เจ็บ
ยิง กูอาถรรพ์
ตาย ยิงมัน
ไม่เท่าไหร่ย่า ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่
มันก็เป็นแค่นอกนอกนอกน้อยกอยใจตอนที่ยังไม่เวลสี่แต่พอมันเวลสี่มันจะกลายเป็นพญา เอ็น ซี ทันทีเล่นก่อนที่มันจะเติบโตพี่อย่าให้มันโต
ตัดลมแต่ต้นไฟพี่
อืมตัดลมตั้งแต่ต้นไฟมันจะได้ไม่ไฟไม่แรง
ตัดไฟแต่ต้นลม ไอ้ย่าก็ไม่แก้ให้ด้วยมุกไอเอ็ม
เออก็ไม่แก้ผมเลย
จิ้ม
เฮ้ยมันเอา
จิ้ม
มันไหวละ
จังวะเฮ้ย
ยิงยิงยิง
อะไรวะเฮ้ยเอาจังวะ
เอามันดิเอามันดิ
เอา
ไม่ยิงใครเลย
เอามันเอามันเอามัน
เฮ้ยเอาจังวะเฮ้ย
เอามัน
เอ้ย
เอามัน
เฮ้ยเออ
เออเออเอาไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้
เอา
อ๋อมาอีกมาอีก
วะ
มาอีกตาม
เอามึงอะไรเนี่ยมาแจกเหรอเฮ้ย
โดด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 
เออเออ
ยิง
อะไรวะเฮ้ย
ตาย
เฮ้ยย่ามันอะมันมาจริง
ทำไมติดผม
ไม่ตายพี่เพราะผมเจ๋งเกิน
ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ไปแล้วกูเป็นนกเลย
เนี่ยเมื่อกี้มันเป็นน้องน้อยอยู่ใช่ไหมตอนนี้มันเป็นพญาอินทรีแล้วเนี่ยมันมันกลายเป็นพญาอินทรีแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs>
เนี่ยฟีนิกซ์พญาไอ้นกสีฟ้าเนี่ยไอ้ตัวที่อยู่ในวันพีซไอ้พี่มันโก้ต้นเกมแม่
ผิด
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
งเรานี่เป็นราชสีห์เลยตอนนี้กลายเป็นหมีภู
เย็นเย็น
ตอนแรกกอดเขาอย่างยับกอดแบบหัวแบบจมน้ำอ่ะไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแผนเอาป้อมให้มันร้องร้องจัก
ตัง เอ็มมึงวิ่งไวจังวะ
ผมเปิดพี่ตามเอ้ยนี่ไงพี่
เดี๋ยวมากลับมาเออเอ็มมาติอติหรือเปล่าน้องชาย
เออ เออเออพี่
เออเออ
สักหน่อยหรือเปล่าน้องชาย
เออ เอ
เออ
เออสวย
อ
เป็นแค่นกกระจิบนกกระจิบเนี่ยนกกระจิบมาอีกหนึ่งตัว
เอาว่า เฮ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยมันบินพี่
เฮีย
โล่โล่เอ้ยมันบินปีกหักพี่ปีกหัก
เอ็มใจเย็นใจเย็นนะติเราไม่มีเราเพิ่งใช้ไปไม่ใช่เหรอใจเย็นก่อนน้องชาย
ผมตีป้อมแล้วผมตีป้อมแล้วผมตีป้อมแล้วพี่พี่ชมผมหน่อย
เลือดร้อนพี่
เฮ้ยน้องชายสุดยอดเอ๊ะไอ้ย่า
กูตีป้อมที่มีเกาะ
เอ็มมันตามมึงเอ็มมันตามมึงเห็นปะ
อย่าให้มันมาอย่าให้มันมาตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่
เอ้ยเอ้ยมันบิน บินเสร็จแล้วพี่
เอามีเสร็จแล้วเหรอ
ยิง
แปะ
มาบูอ่ะ ได้เลยได้เลย
ยิงแล้วยิงแล้ว
อีกเม็ดเดียวบังไฟ
เอ็ม
บัว
กู
ไปเฮ้ยอย่าไป จำแมวไว้
อุ้ยอย่างแรงเลยเนี่ย
กูกูได้กูจะลาตรงไหน
อ่าพญาไก่ทอด
อืม ยังไงได้โอ้
ชิบหายแล้วโอ้
พี่ยื้อเอาไว้พี่ยื้อเอา
โอ
โห
้ไม
ไว้ผมกำลังทำหน้าที่ที่สมบูรณ์แบบ
่
ถอยไม่ทัน
ไม่
ทุกคนยื้อเอาไว้ผมกำลังทำหน้าที่ที่สมบูรณ์แบบ
ฟิกเกอร์ ไปย่า
เยอะอยู่พี่เยอะอยู่
เอาอยู่น้องชาย
ก็มาดิครับก็มาดิคร
ชนะหลบชนะเอามันเอั
บ
อย่าสวยย่ายาวยาวยาว
จิ้ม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 
ยาวเลย ย่ายาวเอ
จิ้มจิ้ม วีไป
ยาวแล้วพี่ไม่มีใครไปพี่
ไปแล้ว
อย่าไม่มีใครมาไม่มีใครมาย่ายาวเลย
ไม่มีใครไปพี่พี่ยิงเลย
ไปแล้ววิ่งข้ามฟากเลยกู
<laughs> นี่มาราธอน
อ่าราชานกอีแลกไล่บอม
มาราธอน มาราธอนไปเลย คิดมันไล่มันไล่มันไล่มาเอา
นี่เด็ อ่าอ่าอ่าเหลี่ยมเตอะนะตายไปซะอุ้ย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 เดี๋ยวเต้นหน้าป้อมดีกว่ายั่วโมโหตัวเมื่อกี้
เอาอะ มันไล่แบบบ้าคลั่งเลยเมื่อกี้
นี่เดะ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 เต้นนี่เดะ อุ้ยไอตัวเดิมนี่หว่า
เกิดมาเอ็มต้องใช้ต้องใช้มาต้องใช้มา
ไม่ดูเลเวลเลยห้าวเนี่ยโดดทุกคนโดดโดดโดด
ตกใจ <laughs> ตกใจ
ตายในตายในวิเดียว
นึกว่าซ้ำศพ
สามทางพี่โอ้ย
บินมาแล้วบินมาแล้วบินมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยบินแล้วพี่สู้ได้สู้ได้
เอาบินไม่ขึ้นบินไม่ขึ้น
เฮ้ย
บินไม่ขึ้น
ไม่มี damage เป็นแทง
โดด
เอ็มพี่ควรกลับบ้านปะเลือดพี่
อืม
พี่พี่ไม่กลับเลยนะ
ไม่หรอกพี่พี่สู้ได้ผมเชื่อ
เอ้ยมึงอย่ามากูกลับดีกว่าถ้ามึงกลับ
<laughs>
ตอนนี้ศัตรูเหลือเคียงป้อมกลางเพียงป้อมเดียวแล้วนะครับผม
กูซื้ออะไรกูกลับแล้ว
เอาวะทำไมดื้อด้านอย่างนั้นวะเอ็มเอ็มออกอะไรทำไมถึกจังวะ
กูไม่ได้เอ็ม
ใครวะถึกชิบหายเลยตรงกลางเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยรอด้วยอย่าอยู่หน้าจบอย่าอยู่หน้าป้อมอย่าแบบจบแบบหน้าป้อมเลยป้อมแตกอยู่ต่อหน้าเราเลยเงี้ยไป
โอ้แตกสามแล้วพี่ไม่มีที่อยู่ให้เขาแล้ว
เฮ้ยจะตาย
พี่
พี่จะอยู่หน้าจบด้วยว่ะบอกเลย
เออเนี่ยสาดบั้งไฟแบบเขาด้วยแล้วกลับบ้านทำไมเลือดเหลือตั้งเยอะพี่ไอคิดว่าผมยิงธรรมดา
เฮ้ย
เขาได้หัว
เท่าไหร่พี่
เท่าไหร่น้องชาย
แปดพัน
โอ้กูกูแบบเก้าพันอ่ะย่านิดนึงเฉือนชนะนิดนึง
ของผมของผมล้านหนึ่งพี่
เฮ้ยเอาว่า
ยิงทีนี่หัว
โปเหรอ
ระเบิด
โปเปล่า
เหยียบแตกก็ดิกระบาลอ่ะ
แล้วยืนผมยืนให้มันใช้ skill
ยิงสุ่มๆละกัน
เออเอามาด้วยเอาดิไม่ให้ด้วยอ่ะทำไมอ่ะ
เออตายหมด
ตะโลพี่
จะตายปะน่ะ
ผมปล่อยมันรอดแล้วกัน
เออตายอีกโอ้โหไม่เหลือแล้วนะราชานกฟินิกซ์
เฮ้ยเอาว่ะ
ประเด็นคือฝั่งตรงข้ามเขาเลือกตัวไม่ดูว่าเพื่อนอ่ะบิน
ถอยก่อน
เฮ้ยเอาจ้าเออสวยจ้า
เป็นหรือเปล่า บินกันไม่ค่อยจะขึ้น
โอ้ยมันเหลือตัวเดียวแล้ว
นกนกเพิ่งหัดบินไง
แปะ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 
เฮ้ยกูขอไปเคลียร์ป้อมกูขอจัดการป้อมเย้
เออผมขอ
เย้ เย้เฮ้ยชนะว่ะ
จบแบบ happy ending เหมือนหนังไทยครับ
บอกแล้ว
ผมบอกเลยถ้าคลิปนี้ไม่ได้ราชาโจ๊กเกอร์โนหนึ่งตลอดกาลมานี้ผมบอกเลยว่าไม่ชนะนะครับดูครับ
ชนะ
เอ็ม วีพีได้ใคร
คือเล่นนี้ คือเล่นเล่นสองตาชนะสองตาใช่ไหมย่าแบบ
ใช่พี่สองตานะสองตา
ไม่มีเตรียมไม่มีอะไรเล่นสองตาชนะสองตาเลย
เหมือนสร้างห้องอ่ะ
<laughs>
เหมือนแบบเหมือนสร้างห้องเล่นกับ เอฟ ซี อ่ะแต่ประเด็นคือโคนวอลสร้างไม่ได้ไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง
เออ
Icebarber ด้วยนะครับทำคลิปเกี่ยวกับเกี่ยวกับอะไรพี่
ทางที่กับ Roblox
TikTok
Roblox <laughs>
Roblox ใครชอบดู Roblox ก็ไปดูได้นะครับ
คนเข้ามาไม่เจอ Roblox ทำไงวะย่า
เล่นงานจับ
เจอเจอสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ